อยู่ตัวใหญ่ฮะตัวนี้ ถอนพรวดเลย ฮะมีไซส์ฮะมีไซส์ โอ้โหไซส์ครึ่งโลเลยฮะ เนี่ยเต็มปากเลยครับ ตัวเบ้อเร่อเลยฮะ สวัสดีครับนานาเพื่อนนักตกปลาและทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ ก็กลับมาพบกับหลิวริมคลองอีกเช่นเคยครับซึ่งห่างหายไปค่อนข้างนานนะฮะเพราะว่าเจอเอ่อพายุฝน เอ่อลงแทบทุกวันเลยฮะน้ำคลองก็ขึ้นครับน้ำคลองขึ้นเสมอนาก็คือน้ำเอ่อจึงนองเต็มท้องนาเป็นทะเลเลยครับตอนนี้ก็ห่างฝนมาเอ่อสามสี่วันแล้วครับวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้ออกมา จ้องทุ่นชายคลอง กันครับ วันนี้เอ่อก็ออกมาค่อนข้างเช้าหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ฮะ ครับเดี๋ยวเราไปจัดเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ทำการตกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสายไปนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปจัดเตรียมอุปกรณ์กันครับเพิ่งมาถึงพอดีครับ ครับสำหรับตอนนี้ก็ได้จัดเตรียมอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยและพร้อมที่จะตกเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาทำการจ้องทุ่นไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้ก็จะตกกันในระยะเอ่อ สี่สอง ทูแพ็ค นะครับ สายเมนก็เช่นเดิมครับ สองจุดศูนย์ สายหน้าก็ หนึ่งจุดห้า ตะขอก็ ศูนย์จุดแปด เช่นเคยครับ ตกเป็นเอ่อไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับ เพราะว่าน้ำไหลเบาๆนะครับของนี้ ครับวันนี้ เราก็มากับ ครับวันนี้เราก็มากับนี่ฮะ ทุ่นนเว ซึ่งเป็นทุ่นสำนักนี้ที่ผมใช้อยู่ตลอดนะครับครับและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ครับ เหยื่อเราไม่เหงานะเช่นเคยครับไปทุกที่ต้องมีติดไปนะครับเหยื่อเราไม่เหงานะเป็นของผมเองครับ ซึ่งทำมาก็ ท่านใดสนใจก็สั่งมาตาม Facebook ได้เลยนะครับเพราะว่าผมเองก็คือจะทำให้กับคนที่สนใจ ที่จะสั่งซื้อให้เท่านั้นนะฮะไม่มีจำหน่ายที่ร้านครับผมไปครับทุกทุกท่านเดี๋ยวเราไปร่วมลุ้นพร้อมๆกันนะครับหมายแรกเราจะเริ่มลงนะครับไปครับ ไปครับทุกทุกท่านหมายแรกลงแล้วครับ ครับเดี๋ยวไม้แรกเราก็ทำการอ่อยไปก่อนนะครับ
คนคนมาเปิดหมายนี่หายจ้อยเลยวันเนี้ย
อ่าไป
ไปธุระ
ไปต่างจังหวัด ยายายเสียมั้งอาร์ตอ่ะ อยู่ตัวใหญ่ฮะตัวนี้ ถอนพรวดเลย เนี่ยเต็มปากเลยครับ ตัวเบ้อเร่อเลยฮะ เอาถอนอีกแล้วฮะอยู่ครับ ใส่เต็มปากเต็มคำครับ ถอนนี้แล้วฮะอยู่ครับ นี่ฮะอ้วนๆเลยฮะ อ้วนๆเลย ครับตอนนี้น้าไทยก็ได้มาทักทายนะครับเพราะแกมาก่อนนะครับครับผมสวัสดีครับน้าไทยเป็นไงบ้างครับตรงโน้น
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ปลาเพิ่งจะเริ่มกินครับ
อ๋อ
แก้เกมนะครับ เมื่อเช้าลงดึงคันมาเล่นผิดระยะครับ
อ๋อ
ดึงสามหกมา
ครับ
นั่งอยู่ชั่วโมงหนึ่งทุ่นไม่กระดิกเลย
นี่ ระยะผิดชีวิตเปลี่ยน
ครับผม ก็เลย
ครับเมื่อ
ดึง สี่จุดห้า มาแทนทีเนี้ย กินครับ
อ่าใช่เพราะไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยตั้งแต่ สามจุดเก้า ขึ้นไปถึงสี่กว่าๆเนี่ยมันมันมันเริ่มเข้าระยะปลาพอดีครับ
ครับผม
อ่าแล้วไอ้ตรงเนี้ยเนี่ย มันกระจายทั่วนะไทยมันมีทุกอย่างเลยมีทุกปลามีทุกมีทุกไซส์
ครับ มีทุกปลาครับแต่ อยู่ที่ว่าจะกินหรือไม่แค่นั้นเองเช้านี้สวายขึ้นใช้
ครับผม
สี่จุดห้าห้าโลมี
เออเออเออ โอ้โหวันนั้นผมมากันนะอาร์ตนะขึ้น
สวาย สวายขึ้น
ยังใหญ่ใหญ่มากแต่คือโดนชักเกอร์กันไปคนละตัวสองตัววันนั้นโอ้สนุก ฮะ
เนี่ยกะว่าจะงัดซ็อกเกอร์นะวันเนี้ย
โอเคครับ ไปแล้วอยู่ครับ อ๋อปลานิลครับ โอ้ปลานิลมาแล้วครับ แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับไซส์ไซส์ทอดนะฮะ ไซส์ทอดเลยครับ ไซส์ทอดครับไซส์ทอด ไซส์สวยเลยฮะ ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอหมดเวลาไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูปลารวมกันครับนี่ก็บ่ายโมงครึ่งแล้วฮะเพราะเดี๋ยวต้องกลับไปทำงานนี้ครับมีงานด่วนครับไปครับเดี๋ยวไปดูปลารวมกันครับ นี่ฮะปลารวมสำหรับวันนี้นะครับได้ค่อนข้างเยอะเลยฮะแล้วก็มีปลานิลมาตัวหนึ่งนะครับ ก็ส่วนมากก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ได้เยอะเลยครับนี่ฮะผลงานเหยื่อเราไม่เหงานะ ครับเดี๋ยวปลาทั้งหมดนี้ผมไม่เอากลับนะฮะเดี๋ยวจะให้น้าไทยนะฮะน้าไทยนั่งอยู่ตรงนู้นฮะไม่รู้ว่าได้มากได้น้อยแค่ไหนนะครับก็คือมันไม่มีเวลาทำฮะ เดี๋ยวให้น้าไทยไปหมดเลยถ้าน้าไทยไม่เอาผมก็จะปล่อยคืนกลับไปเลยนะครับ ไม่เอาไปเลยวันนี้ไม่เอาปลากลับครับเพราะว่าปลาเก่ายังมีอยู่นะฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอเอ่อปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านนะครับสำหรับผมก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ